สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ เดี๋ยววันนี้พามา เอ่อแจ้งรายละเอียดครับกะเชิงรีวิวจักหน่อยครับพี่น้องนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ ศูนย์สอง นะครับ ขนาด สี่สิบเก้า แรงม้าครับ เป็นรถที่เหมาะกับงาน อ่า ไฮ่นะครับเนื้อว่าหน้าได้บ่กะได้ครับ แต่ว่าอาจจะบ่สู้งานหน้าน้ำนะครับ แต่ว่าจะสู้ในเรื่องของงาน อ่า ไปทำบุกเบิกครับ เป็นรถนะครับ ที่มีเวทนามาให้ครับสำหรับทางค่ายคูโบต้าครับ เวทนาขนาด น่าจะประมาณสองร้อย เอ่อห้าสิบโลหรือเปล่านะครับ ประมาณนั้นสำหรับเวทนาครับ แต่ว่าเวทหลังจะบ่มีมาให้ครับสำหรับเหล็กถ่วงหลังเราสามารถซื้อใส่ได้ครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ต่อข้าง ตอนนี้คูโบต้าครับเพิ่นรับประกันให้สองปีหรือ สองพัน ชั่วโมงครับ นี่โลโก้ สี่สิบห้า ปีของคูโบต้าพร้อมนะครับ รับประกันสองปีหรือ สองพัน ชั่วโมงนะครับ สำหรับงานรับประกัน นะครับทรงกะบึกบึนครับ ถ้าเทียบสเปกกะ เป็นรถที่ใหญ่กว่า แอล ห้าสิบ นะครับ ใหญ่กว่า เพราะว่า แอล ห้าสิบ นี่จะเน้นไปทางงาน เอ่อ งานหน้าครับ หรือว่างาน อ่า ถามว่าให้ได้บ่ได้ครับ แต่ว่าก็ บ่ค่อยสู้ครับ บอกถึงว่านะครับ ไปดันหรือว่าไป อันนี้ก็จะสู้ เอ็ม ยู สี่เก้า บ่ได้ เพราะว่า เอ็ม ยู สี่เก้า ก็จะ มี ตัวที่ค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านะครับ ยางหน้าก็ใหญ่กว่าครับพี่น้อง ยางหน้านะครับ เป็น แปดจุดสามขีดยี่สิบ ครับ โอตานิ นะครับ ใบมีด อ่า เอฟ บี อ่า เอฟ ดี นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์ หรือว่าเมตรเก้าสิบพี่น้อง นะครับ โอ้ ถือว่าใหญ่แฮง นะครับ ใหญ่แฮง ใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ แต่ว่าผู้ใดไปลุยหน้าน้ำอาจจะบ่เหมาะครับ เฮาก็หันมาเบิ่งเป็น แอล ห้าสิบ ก็ได้นะครับ ที่จะตอบโจทย์กว่านะครับ เอาเลือกรถรุ่นที่ตอบโจทย์กับเฮาก็แล้วกันครับพี่น้อง นะครับ ส่วน เอ็ม ยู สี่เก้า ครับ ก็ยางหลังนี่จะเป็นขอยี่สิบแปดด้วยครับ สี่เก้า นี่เป็น เป็นซีรีส์ของเพิ่น แต่ว่าถามว่าแรงมา และแรงบิดนี่ ก็จะหลายกว่า แอล ห้าสิบ อยู่แล้วนะครับ ถึงจะเป็นเครื่องตัวเดียวกัน แต่ว่าเพิ่นจะเน้นในเรื่องของไปทางพวกเกียร์โล เพราะว่ารอบเขาจะจัดกว่า อ่า รถ ที่ เป็นรุ่น L นะครับ รอบจะจัดกว่าจะเน้นไปทางเกียร์โล นะครับ บางคนอาจใส่เกียร์สูงๆ รอบมันก็จะตกไว เพราะว่ามันเป็นรถที่ ใส่เกียร์ค่อนข้างสูงอะครับ หรือว่า ถ้าจะให้เทียบกับเหมือนกับ รุ่น M นะครับ รุ่น M เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าแปด เห็นบ่ครับ มีหกเกียร์นะครับ ส่วนใหญ่ถ้ารถเดิมๆก็จะใส่เกียร์โลนะครับ เกียร์โลหก อ่า ห้าหนึ่งสินะครับ เพราะว่ารถเขาทดรอบเกียร์มาสูงครับ เขาก็ใส่ เกียร์มันถือครับ กับลักษณะหน้างาน ส่วนข้อท้ายครับ เพลาท้ายนี่จะเสื้อนี่อย่างใหญ่เลยแต่ว่าภายในผมบ่แน่ใจ นะครับ รอบปั่น พี ที โอ ก็มีอยู่สองรอบคือกันครับ รอบห้าร้อยสี่สิบแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบครับมี draft control นะครับรุ่นที่มี draft control ก็จะเป็นรถที่ออกแบบมาใส่สำหรับงาน ให้นะครับโดยเฉพาะ นะครับมี draft control มาให้นี่สองการด้านบนเบาะเป็นเบาะสปริงครับ เกียร์เป็นทิศ เกียร์เปลี่ยนทิศทางครับเป็นไฮอ่าเป็น อ่า synchro shuttle นะครับ เนี่ย synchro shuttle แปดเกียร์เดินหน้าครับแปดเกียร์ถอยหลังเนี่ย ด้านในก็จะประมาณนี้เลยครับโครงหลังคาเป็นตัวยูครับ เอ็ม ยู สี่ เก่านะครับหลายๆคนอาจจะเห็นมันผ่านตาเอาครับเดี๋ยวผมจะแจ้งในเรื่องของรายละเอียดครับว่ารถรุ่นนี้ดาวเท่าใดนะครับผ่อนจังใดนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็จังติดต่อสอบถามกับทางเซลล์เพิ่นได้ครับพอดีผมเข้ามาอ่า เบิ่งอะไรครับอ่ามาซื้ออะไรก็เลยอ่า รีวิวเพิ่นจักหน่อยครับ เพื่อ ท่านใดที่สนใจครับสำหรับ อ่า เอ็ม ยู สี่ เก้าครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับผมนะครับ อุปกรณ์สามชิ้นจ่ายรับรถนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับ อันนี้คือ ดาวแบบผ่อนรายปีพี่น้องผมจะบอกถึงรายปีเพราะว่าเกษตรกรบ้านเฮาส่วนใหญ่ก็จะ ผ่อนเป็นรายปีครับนะครับ อ่าเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรก็จังสิได้จ่ายค่างวดเนาะ นะครับอันนี้คืออุปกรณ์สามชิ้นเลยนะครับมีใบมีดด้านหน้าผานพวนนะครับโรตารี่ นะครับมีสามอย่าง นะครับจ่ายวันรับรถก็อยู่ประมาณ แสนสามครับ ตามที่แจ้งไปเลย นะครับผู้ใดสนใจก็จังติดต่อสอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะแจ้ง อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือการผ่อนต่อปีนะครับ จ่ายมือรับรถครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับ สำหรับเงินดาวเนาะผู้ใดอยากรู้นะครับ ก็อยู่ประมาณนั้นเลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ ก็ถือว่าดาวบ่แพงครับได้อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ ได้ไปมีด้านหน้าพันพวงลอตเตอรี่ครับไปไปใช้งานครบสุดเลย นะครับ ส่วนการผ่อนครับ ผ่อน อ่ามันจะมีหกปี นะครับแล้วก็เจ็ดปี เดี๋ยวผมเอาระยะยาวเจ็ดปีนะครับ อ่าปีที่หนึ่งถึงปีที่หกครับ จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับ ปีที่หนึ่งถึงปีที่หกครับ ส่วนปีสุดท้ายครับอาจจะจ่ายหน่อยแน่จักหน่อยครับ จ่ายอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท นะครับสำหรับการผ่อนรายปีครับแบบไม่มีงวดย่อยครับ ก็ถือว่าบ่แพงครับอุปกรณ์สามชิ้นนะครับถ้าเราเอาอุปกรณ์แค่ใบมีดด้านหน้าหรือว่าผานพ่วนก็จะถูกลงมาอีกครับถูกลงมาอีก เงินดาวก็จะลดลงมาอีกนะครับ ถ้าเราเอาอุปกรณ์มาหลายนะครับหรือว่า แทบแทบจะบ่เอาอุปกรณ์สิมันก็จะเงินดาวก็จะน้อยลงนะครับเงินดาวน้อยลงเงิน ในการผ่อนมันก็จะเบาลงครับบอกถึงว่าเฮาเฮาอะไรเนี่ยก็จะจะเป็นนักค้างวดนะครับอ่าตัวนี้ก็พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งท่านไหนที่บ่อยากหาอุปกรณ์มือสองด้านนอกก็สามารถเอาจากศูนย์ได้ครับ ถ้าผู้ใดบ่อยากจัดเข้าไฟแนนซ์ก็สามารถดาวน์กับเพิ่นได้อีกนะครับอุปกรณ์ก็ตามเงื่อนไขกับของทางบริษัทครับ จ่ายมือรับรถก็ตามที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ แสนสามกว่าบาทนะครับ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อให้พอ นะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้บ่ว่าจะเป็นรุ่น L รุ่น M นะครับ เอ็ม ยู นะครับหรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวรถขุดนะครับก็สามารถติดต่อ ทาง ศูนย์วันใดครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อครับเดี๋ยวผมจะให้สองเบอร์นะครับ สำหรับเบอร์แรกครับศูนย์หกห้านะครับ สามสอง สามสองแปดนะครับแปดสองสองเก้านะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดสี่สามศูนย์ครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ครับ ที่สาขานะครับ สาขาดอนมดแดงครับคูโบต้าเจริญชัยนะครับท่านนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง คูโบต้าเจริญชัย สาขาดอนมดแดงครับที่ให้ ถ่ายทำครับสำหรับ คลิปวิดีโอครับผู้ใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น M รุ่น L นะครับ เอ็ม ยู นะครับ นี่แบบ แบบเลือกครับให้เลือกเลยนะครับ ท่านนี้ก็จะเป็น แอล สี่สิบ นะครับสำหรับงานของเจ้าของครับงานที่บ่หลายนะครับเน้นในครอบครัว นะครับก็ถือว่าพอดีนะครับบ่ได้ไปเน้นบุกเบิกเน้นอะไรนี้ครับ บ่ได้ไถไร่ไถนา ส่วนมื้อนี้ก็ขอเจาะจงในรุ่นของ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ครับ อ่า นะครับผู้ใดอยากเบิ่งตัวใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับเดี๋ยวจะ <laughs> เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวเบิ่งครับหรือว่ารถเกี่ยวนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับคุณจอดอยู่คุณรถนี่หลายแห้งครับ ทีนี้ก็จะเน้นทั้งรุ่น L ครับหลายเพราะว่าแถว แถวแถวนี้จะ เน้นไปทั้ง บ่มันงานรับจ้างครับซุมื้อนี้ก็ ส่วนใหญ่ของเจ้าของนะครับ รุ่นที่ขายดีก็จะเป็นรุ่น แอล สี่สิบ นะครับ แต่ว่าผมมามื้อนี้บ่เห็นรุ่นเอ่อ สีเมทัลลิกครับเพราะว่ารุ่นนี้ขายดีแฮงมายามใดแทบจะบ่ได้จอดเลยเพิ่นว่า นะครับมาปุ๊บส่งปั๊บนะครับเพราะว่าก็มีบ่หลายครับสี เอ่อ เคยมายัง L Series เมทัลลิกบ่นะครับ รุ่นนี้ก็คือเฮ็ดมาบ่หลายครับ เฮ็ดแค่ หนึ่งพัน คันในโลกหรือในประเทศผมบ่แน่ใจนะครับว่าจะมาเบิ่งแต่ว่าเห็นสีจริงนี่อย่างงามเลย นะครับราคาก็จะ น่าจะต่างกันอยู่บ่กี่บาทน่าจะประมาณหมื่นกว่าบาทหรือเปล่าจาก รุ่นสีเดิมนะครับที่เป็นสีส้มนะครับ เอาครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับผมสำหรับ รถแทรกเตอร์คูโบต้าครับ ถ้าเป็นรุ่น แอล สี่สิบ หรือว่า แอล ห้าสิบ ก็จะดาวถูกลงมากกว่านี้ครับ มื้อนี้ก็ เอ่อเอาแค่รุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า ครับอ่านะครับ ส่วน เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ก็บ่มีรถพี่น้อง ถ้ามีรถเดี๋ยวจะ เอ่อรีวิวให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า เอ็ม ยู นี่ก็ สี่เก้าก็ขายดี นะครับ ตอนนี้ เอ็ม ยู สี่เก้า อยู่อยู่ศูนย์เห็นจอดอยู่สองคัน นะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นี่ขายดีขนาดเลย นะครับ แล้วก็แต่ว่า ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็น แอล สี่สิบ ครับ แอล ห้าสิบ ที่เป็นรถรุ่นที่ขายดีที่สุดครับ นะ เอาครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่นเข้ามาครับสำหรับเบอร์โทรก็ตามนั้นเลยนะครับรายละเอียดก็ผมแจ้ง ไปแล้วนะครับ ดาวน์เท่าใดผ่อนเท่าจังใดนะครับหนึ่งปีถึง หกปีเฮาผ่อนเท่าใดนะครับ ปีที่เจ็ดจ่ายเท่าใดนะครับอ่าส่วนของแถมหรือว่าอ่าอย่างต่างๆก็สอบถามกับทางเซลล์เพิ่นได้นะครับผม นะครับถือว่าถามว่าดาวน์สูงบ่ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราเอาอุปกรณ์นะครับ ถ้าเอาอุปกรณ์บ่หลาย ถ้าสมมติว่านะครับ เอาอุปกรณ์แค่อย่างเดียวอาจจะดาวน์แค่ ประมาณเจ็ดแปดหมื่นหรือเปล่านะครับ ผมผ่อนต่อปี ผมคิดว่าเอ่อ บ่เกินนั้นนะครับ มันขึ้นอยู่กับเราเอาอุปกรณ์นำนะครับ ส่วนผู้ใดอยากได้ก็สอบถามมันเบิ่งครับ <laughs> แต่ว่ารุ่น เอ็ม ยู สี่เก้า นี่เป็นรถที่บึกบึนครับใหญ่ นะครับทรงนี่ใหญ่เลย นะครับ เป็นคู่แข่งกับ เอ่อจอห์นเดียร์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ดีเลยผมว่านะครับมวยมัดเดียวกันเลย นะครับ แต่ว่าจะได้เปรียบในเรื่องของมีเวียดนานะครับ เวียดหลังก็ สามารถซื้อใช้ได้ครับ เวียดหลังข้างละห้าสิบกิโลครับสำหรับ เอ็ม ยู สี่เก้า เอาประมาณนี้ครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเบิ่งครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะได้ก็อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามมานำสำหรับ ท่านใดที่เข้ามาชมนะครับ ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ก็ฝากไว้นำนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ